เห็นว่าตอนนี้เนี่ยทางนะฮะทางวัด นะอนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคล
อ๋อทางวัดให้อนุญาตเป็นประธานจัดสร้างให้
อืม
เพื่อจะ นำเงินไป ไปสร้างอุโบสถที่วัดเกาะวัดใกล้เคียง
อ๋ออ๋อ
ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะ
ครับ
นะครับ
อืม
หลวงพ่อพระครูสุวรรณหรือหลวงพ่อทอง
ครับ
ท่านก็เป็นประธาน
อืม
เป็นประธานจัดสร้างเพื่อจะเอาปัจจัยไป
ครับ
สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดเกาะที่ยังไม่แล้วเสร็จ
อืม ครับอืมเพราะวัดวัดเกาะเนี่ยถ้าไปดูแล้ววัดก็ยัง
ยังไม่เป็นวัดใหม่สร้างขึ้นใหม่
อ๋อ อ๋อ
ในที่นี้ก็มีหลายเจ้าวาดแล้ว
อ๋อ
ครับ
มีหลายเจ้าวาดทั้งอยู่แล้วก็นาลาสิกขาไป
นั่นอยู่ ใช่จ้ะ
ส่วนมีก็มีมรณภาพไปก็มี
ใช่ไม่มี
เจ้าวาดรูปใหม่มาก็เลยมาทำ
ใช่ใช่
ทำโบสถ์แต่ว่า
นั่นแหละ
มันยังขาดปัจจัย
ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนเยอะทางวัด
ทางวัด แห่งนี้ก็เลยอนุญาต
ก็ ก็เลยอนุญาต
ให้จัดสร้างหลวงพ่อโม
ให้จัดสร้างวัตถุมงคลเป็นรูปหล่อปั๊ม
รูปหล่อปั๊ม
จ้ะ
นะฮะ
ย้อนยุค
ย้อนยุค
รุ่นรุ่นแรกนะ
รุ่นแรก
จ้ะ
นะ
เพื่อจะ
อืมก็เท่ากับว่าออกในนามวัดจันทร์นั่นแหละ
เพื่อ ใช่จ้ะก็หลวงพ่อเป็นประธาน
นะ อ่าออกในนามวัดจันทร์นะเปิดบูชาสั่งจองที่นี่
ที่ที่ ใช่จ้ะ
แล้วก็กำหนดเสกก็เสกที่นี่
เสกที่นี่จ้ะแล้วก็
นะฮะ
แล้วเรื่องปัจจัยก็จะเอาไปสร้าง
อืม
อุโบสถ
นะฮะ
ที่วัดเกาะ
อ๋อนะฮะนะฮะตอนนี้ถ้าใครอยากจะจองวัตถุมงคลของหลวงพ่อโมรุ่นชื่อรุ่น
นั่นแหละ ชื่อรุ่น มหาเศรษฐีหกหกนะ
มหาเศรษฐีหกหก
ก็ จะ
นะ
เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสม
ครับ
ผสมมวลสารเยอะแยะ
ครับ
เยอะมากทั้งระฆังทองแผ่น
อืม
พระเกจิคณาจารย์
อืม
แล้วก็พระเหรียญเก่าๆเช่นเหรียญ พระเกจิของจังหวัดชัยนาทนะมีเหรียญหลวงปู่ศุข
อืม
เหรียญหลวงพ่อคงเหรียญพ่อหิน
ครับ
ยุคก่อน สองพันห้าร้อย มาหล่อหลอมเป็นชนวน
อ๋อ
ในการสร้างรูปหล่อรุ่นนี้
อ๋ออ๋อเห็นก็นะเห็นว่าพิธีนะพิมพ์พิมพ์ทรงสวย
ใช่จ้ะ
นะมวลสารดี
เมืองสารดี
พิธีเข้มขลังแน่นอนเพราะว่าพิธีเนี่ยเห็นว่านิมนต์เกจิไว้
พิธีเข้มขลังแน่นอน นิมนต์เกจิไว้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดรูปเกจิจากทั่วประเทศ
อู้ เยอะเลยนะ
ใช่
ยี่สิบเจ็ดลูกนะจะปลุกเสกในวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสิงหา
สิงหานะก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่
เป็นพิธีใหญ่
จัดที่ไหนฮะ
จัดที่นี่เนี่ยจัดจัดที่นี่เลย
ที่นี่ จัดที่นี่เลย
ใช่
นะก็เสกหลังเสกก็รับวัตถุมงคลกันได้
รับวัตถุมงคลได้
อ๋อนะครับนะนี่ถ้าใครถ้าใครจะมามากราบไหว้ขอพรมาได้ทุกวันไหม
มาได้ทุกวันเพราะวิหารนี้ไม่มีปิดเนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จ้ะ
โอ้ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นใครมาที่นี่ก็ก็มาได้
ก็ก็ใครมาก็ก็แวะกราบ
โอ้แต่ว่าเขาห้ามปิดทองใช่ไหม
ขอพรได้ ก็ปิดได้ครับปิดได้เฉพาะรูปหล่อ
ปิดได้ อ๋อปิดได้เฉพาะรูปหล่อนะรูปหล่อแล้วนี่นะ
รูปหล่อ รูปหล่อ เป็น
แล้วที่นี่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากที่ตรงนี้แล้วเห็นว่ามีบ่อน้ำ
ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้
เอาไปดูกันหน่อยไหมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผม
บอกว่าอ่าได้ได้ ก็ก็เป็นบ่อน้ำที่หลวงพ่อที่พูดไว้ว่า
ขอ
คือน้ำมันแห้งนะ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวมันก็มาเอง
อ่า เดี๋ยวมันก็มาเอง
ก็เหมือนกับหลวงพ่อท่านเสกไว้ว่าเสกน้ำขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละมันก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของติดปากกันมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะฮะนะนี่นะครับ
ใช่ใช่จ้ะ จ้ะ จ้ะวันนี้ก็ได้จ้ะ
นะเดี๋ยวไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ อาณาบริเวณวัดนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามสิบห้าไร่
โอ้ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะจ้ะ
สามสิบห้าไร่เสนาสนะมีครบไหม
จ้ะ มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างนะฮะ ปัจจุบันท่านเจ้าวาดชื่อ
พระครูสุวรรณปัตตธร
นะฮะท่านเป็นเจ้าวาดมากี่ปีแล้วไม่รู้
เป็นตั้งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
สามสิบหก
ก็สามสิบปี
อ๋อฮะ
นั่นแหละจ้ะ
ตรงนี้ด้านหน้าเขียนว่า
นี่ก็คือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะนะ
อ่า อ่าฮะนี่ฮะบ่อน้ำบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
หลวงพ่อโมธรรมรักขิโต
ใช่จ้ะ
นะตรงนี้ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงฮะขึ้นมาแบบแบบน้ำขึ้นมาเหรอฮะพระอาจารย์
ที่ที่แรกน้ำมันแห้งไปยันข้างล่างเห็นดินเลยนะ
โอ้
อ่าที่
อันนี้เปิดได้ไหมพระอาจารย์
เปิดได้เลย
โอ้
แต่ก็ว่ามันมันอาจจะไม่เห็นเนี่ยนะเพราะว่ามันลึกมันไม่ได้ใช้นาน
โอ้ โอ้
นั่นแหละมันอยู่ข้างล่าง
นะฮะน้ำ โอ้น้ำมันแห้งโอ้ตรงนี้แห้งเลยนั่นนะ
นั่น ใช่ใช่
โอ้ยังมีน้ำอยู่พระอาจารย์
จ้ะสมัยนั้นสมัยนั้นมันมันเดือนสี่เป็นหน้าแล้งไง
มีน้ำอยู่ อ๋อฮะ
แต่ทีนี้จะจะถึงงานวัด
อ๋อฮะ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อฮะอ๋อ
ก็เลยเหมือนว่าจะ จะถึงงานวัดแล้วนะหลวงพ่อ คณะกรรมการก็ถามจะเอาน้ำที่ไหนใช้กัน
อ๋อ โอ้น้ำไม่มีอะนะ
น้ำไม่มี
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละท่านก็บอกเออเดี๋ยวมันก็มาเอง
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวก็มาเองแล้วก็มาจริงๆมาเต็มเนี่ย
ใช่ มาจริง มาเต็มเลย
โอ้ นี่ฮะตรงนี้ก็เลยเขาทำ
นี่ เป็น
นะทำพระอุปคุตไว้
ใช่
นะพระพระอุปคุตนี่ก็อยู่กับน้ำอ่ะนะ
ใช่ใช่จ้ะ
นะอยู่กับน้ำนะเนี่ยก็มีคาถาใครก็จะมาขอพรตรงนี้ได้
ใช่ใช่
นะเรื่องโชคลาภนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำเนี่ย
ใช่ ใช่
เขาเอาน้ำไปใช้ทำอะไรได้บ้างฮะ
สมัยก่อนก็ใช้ไม่มีประปาไงโยมก็ใช้ใช้ดื่มใช้อะไรก็ต้องเป็นบ่อนี้ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อบ่อนี้ทั้งหมด
ใช่จ้ะสมัย
แล้วใน ในปัจจุบันเราเอามาทำน้ำมนต์เอามาทำหรืออะไรวะฮะ
ก็ ก็ไม่ได้ใช้ทำน้ำหมด
อ๋อไม่ได้ใช้ทำอะไรแต่ว่าก็ก็ก็เอาไว้อย่างนี้
เอาไว้อย่างนี้
นะฮะเอาไว้อย่างนี้นะฮะโอ้นี่คือ
เนี่ย
นะบ่อ
ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่นี่
ที่หลวง ท่าน
นั้นใครจะมานะมาดูมาสัมผัสมาขอพรก็มากันได้นะครับ
ใช่จ้ะ
นะขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
สาธุจ้าจ้าเจริญพรจ้ะ
เอาละฮะพระอาจารย์